อยากมีแบรนด์ของตัวเอง ตั้งเป้าในสมองเอาไว้แล้วค่ะ ก็จะไม่ดึงเป้านั้นออก ในบัญชีตอนนี้มีอยู่ประมาณ 600,000 จ่ายค่าเทอมเองค่ะ ช่วยพ่อแม่จ่ายปีละแสนค่ะ ว่าอยากจะทำแบรนด์ระดับโลกให้แบบรู้จัก มินนี่ชอบอ่านหนังสือ เป็นประวัติของกาเบรียลชาแนลค่ะ หนูชอบที่เขาสามารถทำเสื้อผ้าแล้วก็ทำให้คนสามารถเอาไปใส่ได้จริง หนูก็เลยอยากเอารูปที่หนูวาดรูปเสื้อผ้าเนี่ยค่ะมาเป็นชุดจริงๆ ให้คนใส่บอกพ่อแม่เลยค่ะว่าหนูอยากทำจะเงินที่แบบสะสมแต๊ะเอียมาก็จะได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็คือกะว่าทำเล่นๆนะคะ แต่พอมันเริ่มได้ตังค์มันก็เริ่มเอาจริงขึ้นจริงจังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้มาเป็นธุรกิจอะค่ะ ทุกปีก็จะมีแตะเอียมาให้หนูทุกปี แล้วหนูก็เก็บเข้าแบงก์อะค่ะ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเป็นเหมือน pie chart อะค่ะ แบ่งใช้ แบ่งเก็บ แล้วก็แบ่งลงทุนค่ะ เนื่องจากเป็นเด็กอะค่ะ ตอนเริ่มแรก ๆ ก็อาจจะส่วนที่เอาไปใช้ซื้อของเล่นก็อาจจะเยอะหน่อย แต่ว่าตอนหลังก็เริ่มเก็บมากขึ้นค่ะ เพราะว่าขี้งกค่ะ ไปซื้อผ้าแล้วก็เอาไปให้เขาช่วยตัดเย็บให้อะค่ะ ก็ชี้ว่า อยากได้พองๆ แล้วเขาก็ถ่ายมันก็คงต้องรูดแล้วก็ภาษาเทคนิคช่างอะไรไม่ท้อเท่าไหร่ค่ะ เพราะก็มีพ่อแม่นั่งช่วยอยู่ หนูชอบระบายแล้วก็ชอบผ้าลูกไม้ค่ะ คอลเลกชันแรกชื่อว่า purisaglitzy เหมือนเป็นตัวเกริ่นนำก่อนนะคะ แบรนด์หนูมันคืออะไร ใครเป็นคนสร้าง มีสไตล์เป็นยังไง ก็ inspiration ค่ะ ส่วนใหญ่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ บางทีเราเห็นมาแล้วเราก็จะปิ้งขึ้นมาเอง เช่นคอลเลกชัน Immortal อันนี้คือหนูไปดูหนังเรื่อง Percy Jackson นะคะ เป็นเกี่ยวกับเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ get แล้วว่าแฟชั่นสมัยนั้นอ่ะมันก็คือภาพพลิ้วๆแต่ส่วนใหญ่มันก็จะโป๊นะคะหนูก็เลยอยากจะใส่เสื้อผ้าให้เขาค่ะ แล้วก็ออกแบบเสื้อผ้าด้วยคอลเลกชันที่เกี่ยวกับเทพกรีก หนูอยากมีสไตล์ของตัวเองมากกว่า ไม่ต้องไปตามเทรนด์เราอาจจะเป็นเทรนด์เองก็ได้ ขายออนไลน์ค่ะ ก็มีคนเข้ามาสั่งเรื่อยๆ มีกำลังใจค่ะ ก็เลยเอาเงินทั้งหมดในแตะเอียเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาไปสร้างคอลเลกชันใหม่ ตอนนั้นน่าจะออกคอลเลกชันที่ 4 เสร็จแล้ว แล้วเราก็เปิดตัวเข้าห้างค่ะ คือไม่ค่อยมีคนมาซื้อเลย แล้วก็จะต้องช่วยจ้างพนักงานไปอีก เพราะหนูก็ไม่สามารถคุมร้านเองได้ก็ต้องไปเรียนนะเอาเงินหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ หยุดขายในห้างแล้วก็ไปขายต่อในออนไลน์ ตอนนั้นที่คุยกันกับเพื่อนเขาก็ถามหนูว่า เออเนี่ย you มีแบบตังค์อยู่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยใน bank account you เนี่ย I มีประมาณแบบ10,000กว่าอะไรหนูก็บอกไปว่าเออมี600,000แล้วเพื่อนก็บอกว่า "Oh my god, you spoiled brat" แล้วก็แบบเริ่มด่า <laughs> ก็แบบบอกว่า excuse me ไม่รู้เหรอ ฉันทำงานถึงได้ตังค์มา หนูก็เลยจับ iPad โรงเรียนแล้วก็นั่ง search ชื่อหนูให้เขาอ่านเองเลย เหมือนมันตั้งเป้าในสมองเอาไว้แล้วค่ะว่าไม่ว่าจะทำยังไงเราก็จะไม่ดึงเป้านั้นออก แล้วก็จะพยายามขึ้นไปเรื่อยๆ คอลเลกชันนี้ไม่ดีตรงนี้แล้วก็งั้นเราจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้ว แล้วเราก็ไปแก้ที่คอลเลกชันใหม่ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ600,000กว่าๆจ่ายค่าเทอมเอง ช่วยพ่อแม่จ่ายปีละแสนค่ะ อยากได้ล้านหนึ่งค่ะ <laughs> กะว่าอยากจะทำแบรนด์ระดับโลกให้แบบรู้จักอะค่ะ ธุรกิจรู้ว่ามีขึ้นก็ต้องมีลงค่ะ มันเหมือนพวกเกมอะค่ะ ที่แบบว่าไป route นี้อะไร สมมติว่าเราทำคอลเลกชันก็มี route อีกอันนึงเหมือนเป็นทางแยกซ้ายขวาว่าจะยอมรับลองไปขายที่ห้างไหมหรือจะไม่ยอมรับ เพราะฉะนั้นหนูก็กดยอมรับไป แล้วพอกดยอมรับมันก็เงินก็ค่อยๆหล่นลงมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วจากนั้นหนูก็เลยเห็นว่าอ๋อโอเค งั้นเราก็กลับไปทางเดิม หนูไม่คิดว่ามันคือการทำงานนะคะ หนูคิดว่ามันคือการเล่น แล้วหนูก็จะได้เล่นทุกวันถ้าเกิดหนูอยากเล่น